เจาะ กระแทก สกัด สว่านโรตารี่ PUMPKIN สามารถปรับการทำงานได้ 3 ระบบ 4 ฟังก์ชัน พร้อมฟังก์ชันปรับหน้าดอกสว่าน กำลังไฟ 800 วัตต์ มาพร้อมแรงกระแทก 3 จูล กระแทก 4,000 ครั้งต่อนาที ความเร็วรอบสูงสุด 900 รอบต่อนาที การใช้งานอเนกประสงค์ เจาะ hole saw ปั่นผสมปูน เจาะคอนกรีต และสกัดครบจบในตัวเดียว หัวจับดอก 26 มิลลิเมตร บอดี้อลูมิเนียม ระบายความร้อนได้ดีเยี่ยม สามารถถอดเปลี่ยนหัวได้ง่าย ใช้งานได้กับหัวจับดอกสว่านแกนกลม ปรับหมุนทั้งซ้ายและขวา มาพร้อมปุ่มล็อกความเร็ว ใช้งานได้ต่อเนื่อง เมื่อใช้งานเป็นเวลานาน มือจับหุ้มด้วยยางกันลื่น จับได้กระชับนุ่มมือ แถมฟรีแปรงถ่าน 1 ชุด มาพร้อมอุปกรณ์เสริมทั้งหมด 7 ชิ้น ทั้งหัวจับดอกแกนกลม ดอกสว่านโรตารี่ ดอกสกัด ครบจบในตัวเดียว กระแทกเต็มทุกการใช้งาน ให้คุณทำงานได้อย่างมืออาชีพ สนใจสินค้าสามารถสั่งซื้อได้ที่ร้านตัวแทนจำหน่ายของ PUMPKIN ทั่วประเทศ และช่องทางออนไลน์
อย่าลืมกด subscribe เพื่อติดตามสาระดีๆ เกี่ยวกับเครื่องมือช่างก่อนใคร PUMPKIN ครบทุกเรื่องเครื่องมือช่าง